รางวัล เอส เอ็ม อี ต้นแบบสัมมาชีพ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ได้แก่ บริษัทซองเดอร์ไทยออร์แกนิกฟู้ดจำกัด ผู้ผลิตและจำหน่ายอาหารเครื่องดื่มธัญพืชเพื่อสุขภาพ ที่ได้รับการรับรองมาตรฐานมากมาย ถือเป็นผู้นำในการผลิตสินค้าแปรรูปอาหารและเครื่องดื่ม จากธัญพืชเกษตรอินทรีย์ บริษัทชีวาดีโปรดักต์จำกัด ผลิตและจำหน่ายน้ำหวานดอกมะพร้าวอินทรีย์ มีการใช้งานวิจัย นวัตกรรม เทคโนโลยีมาผสมผสานได้อย่างมีประสิทธิภาพ มุ่งผลิตสินค้าคุณภาพแบบไร้สารเคมี ตามหลักเกษตรอินทรีย์สากล มาตรฐาน ยู เอส ดี เอ และ อี ยู จนได้รับการรับรอง จี เอ็ม พี และมาตรฐานอาหารสากล บริษัทเชียงใหม่ไบโอเวกี้จำกัด ผลิตและจำหน่ายอาหารเพื่อสุขภาพ โดยเฉพาะผลิตภัณฑ์ผักอัดเม็ดห้าสี ที่มีนวัตกรรมคงคุณค่าสารอาหาร จึงตอบโจทย์ผู้บริโภคยุคใหม่ การใช้วัตถุดิบจากโครงการหลวงเป็นหลัก ยังช่วยแก้ปัญหาให้เกษตรกรได้อีกด้วย บริษัทข้าวใหม่ปลามันอัมพวาจำกัด ร้านอาหารที่เน้นเมนูวัตถุดิบจากท้องถิ่น ควบคู่การดูแลสนับสนุนสร้างงานสร้างรายได้ให้ชุมชน นอกจากนี้ยังให้ความสำคัญกับระบบการจัดการด้านสิ่งแวดล้อม ที่ได้มาตรฐานสูง ห้างหุ้นส่วนจำกัดเค้กกนิษฐา สองพันสี่ ร้านเค้กที่มีรสชาติเป็นเอกลักษณ์ และเป็นศูนย์จำหน่ายของฝากชื่อดังของจังหวัดตรัง เป็นศูนย์ฟาร์มเอาท์เล็ตแห่งแรกของจังหวัด จึงเป็นช่องทางให้เกษตรกรมีสถานที่จำหน่ายที่มีมาตรฐาน ทางร้านยังมีโซนอาหารมุสลิม ห้องละหมาดไว้ให้บริการแบบครบวงจร สิบห้า ปีสัมมาชีพ สานพลังไทย สร้างสัมมาชีพเต็มพื้นที่